สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้วนะครับผมมาโคกหนองนาอีกเหมือนเดิมนะครับผม ทำอะไรเอ่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องมาทำอะไรเอ่ยเอาทำอะไรกัน นะ ปลูก กล้วยนะครับผมแดดร้อนๆนะครับแดดร้อนๆปลูกกล้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องหนึ่งสวนนะครับหนึ่งสวนนะครับ ตอนนี้ สองร้อยเกือบสามร้อยหลุมนะครับผมพ่อแม่พี่น้องมาปลูกกล้วยกันเรา มามามาปลูกกล้วยกัน กล้วยตรงนี้กันก่อนเรา โอ้ย สองร้อยเกือบสามร้อยหลุมนะครับพี่น้องเอา ปลูกกันก่อน
ถ่ายให้ไหม
เอาเอาถ่ายให้หน่อย ลมทำไมมันแรงจัง เอาละครับ
โอ้เขียดนา ป้าตัวบึกเอฟเลยหู
เนี่ย
พี่พี่พี่ข้างหน้าพี่ ป้าตัวบึกเอฟเลยเขียดนา
โอ้นี่นะ ในไทยหน่อยในไทยหน่อย
เขียดจะนา
เขียด เขียดจนาน้อยอันนี้เขียดจนาใหญ่นะครับที่ที่ลงไปแล้ว เขียดจนาใหญ่นะครับโอ้ มาขุดหลุมกล้วยแต่ได้เห็นเขียดจนาใหญ่
อ้าวไปแล้ว
แม่ไข่นั่นไป ทางโน้นเออพอดีปลูกกล้วยกัน เอาละครับพี่น้อง ที่นี่นะครับเกือบสามร้อยหลุมครับนิดเดียวเองโอ้ นะ มาปลูกนะครับเข้า โคกหนองนานะครับปลูกกล้วย เอาละครับ เอาละ ยังไม่ไปไหนอยู่ครับเนี่ยเขียดจนาน้อยนี่ยังไม่ไปไหนอยู่
เขียดจะนา
เดินลงไป
มันออกไปได้พอ
ไปมา
ตรงไหน ลงมา อ่าเร็ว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  ออกไปจับมันนะ
อืม นี่นี่นี่
โอ้ไปแล้วลูกไปไปไป
ปอปอปอ แม่ไข่ปล่อยไปครับปล่อยไป
เขาจับให้
เอามา
โอ้ยอยากปลูกกล้วย
เออ เออปลูกกล้วยนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับผม กล้วยน้ำว้าพื้นบ้าน แล้วก็ มะลิอองด้วย สองสายพันธุ์นะครับ เอาละครับผม ก็ พื้นที่ไม่เสมอกันนะครับก็เอียงไปเอียงมาหน่อยนะพี่น้องนะ เอาละ พื้นที่พื้นที่พื้นที่ ชีวิตแบบบ้านๆนะครับ ลอง บ้านกกอก ชีวิตแบบบ้านๆ
นี่แหละเขาบอกว่าชีวิตอยู่แบบพอเพียง
อยู่แบบพอเพียง
มีกินมีใช้
ไม่มีกินก็กินกล้วย สบายสบาย
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ครับครับ
เขาบอกว่าถึงจะต้นทุนเราน้อย แต่ใจเราก็สู้
อ๋อแต่เราสู้ไว้ก่อน
ทำวันละนิด สักวันหนึ่งมันจะไปถึงฝัน
ครับ ค่อยๆไปค่อยๆไป
ใช่ ค่อยๆก้าวค่ะ ค่อยๆก้าว ก้าวทีละก้าว นี่เพิ่งจุดเริ่มต้น
อ่า
เราเริ่มจากศูนย์ นับไปทีละศูนย์ นับไปทีละตัว
อืม
ใจเย็นๆ จะถึงเส้นชัยในวันข้างหน้า
อ๋อ
อนาคตข้างหน้าดีแน่นอน
ดีแน่นอน
ใช่ เราเริ่มจากศูนย์ เราเพิ่งถึงจุดเริ่มต้นตอนนี้ หากเราร่วมแรงร่วมใจ มันก็จะถึงจุดหมายอย่างสำเร็จ
ต้นกล้วยก่อนพี่น้อง กล้วยก่อนต้นกล้วยก่อน วางต้นกล้วยไว้ก่อน ค่อยมาขุดหลุมทีหลังพี่น้อง ถึงแปดนาทีหรือยัง
ไม่รู้ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็น ครับ ไม่เป็นไร ให้ดูธรรมชาติสวยงาม วิวสวยงาม อากาศแจ่มใส ถึงจะมีแสงแดด แต่ก็มีสายลม
ชาติแบบบ้านๆครับผม
เหลืออีกไม่กี่ต้นก็เสร็จแล้ว จงภูมิใจนะ ที่บ่าวต๋อยกกอกสามารถทำได้
อืม
ไม่คิดว่าบ่าวต๋อยกกอกจะสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ถึงขนาดนี้ ว่าไงครับ
โอ้ยเบี้ยวก็เบี้ยว
ไม่เป็นไรครับ
เนี่ยเอา
เป็นไรตามใจฉัน
อืม ไหนละ
ดูมากนะครับ ดูมาก บ่าวต๋อยขุดหลุมปลูกกล้วย
พอแล้ว <laughs> พอแล้วแปดนาทีแล้ว อ่าขอขอบคุณนะครับผมเมื่อกี้ไม่จุดหรอกถอด
เอาพอมันไปไม่ไป
ถอดถุงมือถอดถุงมือให้
ถอดไปไม่ได้เพราะมือถุงมือเปื้อน
ขอบคุณนะครับที่อ่าแวะ มาชมบ่าวต๋อยกกอกครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอ อ่า ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ